นี่คือการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศทักษะฝีมือช่างแห่งชาติ ระหว่างทีมเสดุยลุยไปเรื่อยกับทีมคุณประณีตสิทธิ์บรรจง การแข่งขันเริ่มแล้วครับ ทีมเสดุยลุยทันทีโดยไม่สนใจคู่มือแม่เร็วจริงๆ ทางฝ่ายทีมคุณประณีตครับศึกษาคู่มืออย่างละเอียดจึงลงมือทำเสียดุยเสร็จแล้วครับคุณประณีตเสร็จตามมา แชมป์ปีนี้เป็นของเสียดุยครับอ้าวผลงานเสียดุยพังลงมาซะแล้วครับ แชมป์กลับกลายเป็นคุณประณีตเพราะทำงานตามขั้นตอนอย่างแท้จริง
ศึกษาสักนิดคิดก่อนทำ นำไปสู่การเพิ่มผลผลิต สถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ